สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว การซ่อมเอ่อ LG นะครับตัวนี้ สี่สาม LJ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ สี่สาม LJ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ห้าหนึ่ง T อาการนะครับ เปิดติดแล้วดับนะครับ เปิดติดแล้วดับหมายถึงว่าสมมุติว่า standby ไว้อยู่นะครับ เปิดปุ๊บ ก็ไม่ใช่ว่า standby จะกลับมาดับเป็นไฟสีแดง standby นะครับ ก็หมายถึงชุด backlight จะไม่ทำงานนะครับ ก็เปิดสั่งงานได้ปกติครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ไม่เชิงว่าแนะนำอะไรนะครับ แค่ว่าสามารถลองทำวิธีนี้ดูเผื่อ ท่านอาจจะมีแบบผมแล้วมันใช้ได้ครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับ ผมเปลี่ยน ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ไม่หายนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ไปแล้วไม่หาย ไอ ซี นี่นะครับ มาดูกันครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ มีขายนะครับ ไม่หายนะครับ ก็ กล้องอาจจะซูมมั่งไม่ซูมมั่งครับ เปลี่ยนไปแล้วไม่หาย หลอดไม่เสียนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หลอดไม่เสียนะครับ แต่จะมีเทคนิคไม่รู้ว่าใครจะลองทำตามก็ไม่ทำตามก็ไม่ว่ากันนะครับ บางคนก็ซื้อบอร์ดใหม่นะครับ มือสองมืออะไรก็แล้วแต่ครับ ของใหม่ก็แล้วแต่ครับ ผมก็จะบอกในทางที่ผมสามารถทำได้ แล้วก็ save ประหยัดลงครับ ตัวนี้ ถ้าเปลี่ยน ไอ ซี ไม่หาย บางคนก็ซื้อบอร์ดใหม่ครับ แต่ผมก็หาวิธีแก้ดูครับ จะมีอยู่สองอย่างนะครับที่จะทำนะครับ จะมี R นะครับ ค่าเอ่อ สิบ เค กับ ร้อย เค นะครับ น้ำตาลดำส้มกับน้ำตาลดำเหลืองครับ กล้องมัน ซูมไม่ค่อยนะครับ นี่ครับ น้ำตาลดำส้มกับน้ำตาลดำเหลืองครับ มันสามารถจะลองทั้งสองตัวครับ ว่าตัวไหนมันติดนะครับ ก็ลองตัวนั้นเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย ก่อนอื่นตอนเปิดเครื่องครับ จะมีแสงแวบที่หน้าจอครับ backlight ติดครับ แล้วก็ดับไปเลยนะครับ แต่ไฟ standby ไม่ได้ดับด้วยครับ มันก็เหมือนอยู่ใน ในกรณีเปิดเครื่องไว้อยู่แต่ backlight ไม่ติดนั่นแหละครับ เครื่องทำงานอยู่ ก็คือหลอดดับไปเองครับ ซึ่งหลอดนี้ไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ซี ผมเปลี่ยนแล้วครับ ไม่หายนะครับ ก็มาลองเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่ดูครับ เผื่อท่านใด พอจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้บ้าง ดีกว่าซื้อบอร์ดใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองเปิดลองด้วยนะครับ ลองทิ้งไว้ด้วย ตัวนี้ครับ เน้นที่ตัวนี้เลย ผมจะใช้หลักเทคนิคของผมในการ เช็คของผมเองนะครับ ก็คือ ใช้มิเตอร์จับกาวครับ แล้วก็ตั้งสิบ โวลต์นี้ครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับยังไม่เปิดเครื่องครับผมจะจี้ที่ขาตัวนี้เลยครับทรานซิสเตอร์เนี่ยจี้ไว้อย่างเงี้ยครับ ตั้งสิบแล้วก็เปิดเครื่องครับ ถ้าเปิดปุ๊บ ไฟมันไม่ดับไงครับหลอด backlight ติดค้างตลอดเอ่อแล้วปิดเครื่องเปิดปิดปกติก็คือไม่ดับนะครับ ผมก็เลยหาวิธีว่าจะทำไงให้ เหมือนกับหลอก อะไรหลอกวงจรอะไรสักอย่างนี่ครับ ก็คือขนาดใช้มิเตอร์แต่อย่างนี้ยังติดนะครับผมก็เลยคิดจะต้องเอาอะไรมา drop เอาอะไรมาคร่อมประมาณนั้นในความคิดของผมเองนะครับถ้าจะหาหลักการว่าถึงเกิดจากอะไรผม ไม่ไปถึงขนาดนั้นครับ ถ้าไม่ได้อย่างง่ายๆก็คือหาบอร์ดเปลี่ยนแค่นั้นแหละครับแต่ว่ามันก็ต้องดูราคาด้วยบางอย่าง เอ่องานแบบนี้ราคาบอร์ดมันสูงไป พันห้าพันแปดบางคนก็ไม่เปลี่ยนครับซื้อใหม่ก็แล้วแต่ฮะนี่ก็ไม่ว่ากันครับอันนี้ก็ตามตามอะไรนั้นไปแต่ว่า ผมก็พูดตาม สิ่งที่ผมทำนะครับ ผมจะให้มาแน่แนวไฟของนี้อันนี้มันคือขาอะไรของ ไอ ซี ทำหน้าที่อะไรเงี้ยผมไม่อธิบายนะครับ ผมใช้หลักของผมเอง ก็อันดับแรกจะลอง สิบ เค หรือ หนึ่งร้อย เค ก่อนก็ได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็ ตัวนี้จริงๆมันได้คือ คือ สิบ เค นะครับ แต่บางคนก็ลอง หนึ่งร้อย เค กับ สิบ เค สองอย่างไว้ก่อนครับแต่ถ้าลอง หนึ่งร้อย เค แล้วไม่ดับผมก็อยากให้ใช้ หนึ่งร้อย เค ครับเพราะว่า เพราะว่า กลัว อาร์ สิบ เค มากไปมัน มันจะมีปัญหาอะไรก็ต้องลองดูนะครับว่ามันติดไหมพอติดเสร็จก็ต้องเปิดทิ้งไว้แล้วก็เปิดปิดบ่อยๆดูครับว่ามันจะหลอด backlight จะติด เหมือนเครื่องปกติไหมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองคร่อมดูการคร่อมก็คร่อมระหว่าง อาร์ สองขานะครับคร่อมระหว่าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขาตรงนี้กับขาตรงนี้ครับ คร่อมนะครับมันจะมีสามขาครับขาบน ผมวัดโดยมิเตอร์คือเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ คร่อมสองข้างเลยครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับก็จะคร่อมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเปิดแฟลชนะครับ นี่ครับ ก็ลองร้อยโอห์มก่อนนะครับถ้ามันติดอยู่ได้เปิดปิดปกติก็ ก็ไม่ใช่ร้อยโอห์มร้อยเคนะครับ น้ำตาลดำเหลือง ก็คือ เปิดปิดได้แล้วก็เปิดลอง เอ่อถอดปลั๊กทิ้งไว้แล้วเสียบใหม่ก็ยังติดอยู่ก็ถือว่าผ่านนะครับถ้าลองร้อยเคนะครับลองดูครับแต่ใครไม่ผ่านก็ยังติดดับอยู่ก็เปลี่ยนมาเป็นเอ่อ สิบ เค นะครับ สิบ เค นี้ในกรณีคือหลอดไม่เสียนะครับต้องเทสหลอดดีๆครับว่าหลอดไม่เสียนะครับ ผมบอกของผมได้เลยครับว่าหลอดไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ ไอ ซี ผมเปลี่ยนแล้วครับ ไอ ซี ที่บอกก็คือตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่หายนะครับ ไอ ซี มีขายนะครับ ก็การต่อนะครับ ดูนะครับ จะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ส่วน R ก็ตัดขายสั้นกว่านี้ครับ แล้วก็วางวางแนบไปไม่ให้เวลาประกอบจะได้ไม่โดนครับ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟดูครับตอนนี้ นี่ครับ backlight ติดนะครับ นี่ครับ เวลาของเดิมครับก็คือ backlight ไม่ติดนะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ในสถานะเปิดนะครับ ถ้า standby ก็มันจะเป็นสีแดงนะครับ นี่จะปิดนะครับ นี่คือปิดนะครับ สีแดงขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับ คือคำสั่งมันทำงานปกติหมดครับ แต่ว่า backlight ไม่ติดครับ ก็ลองทำวิธีนี้ดูครับ ลอง ร้อย เค ดูก่อนครับ ถ้าไม่ได้ก็ สิบ เค นะครับ หรือใครมั่นใจว่า ไอ ซี เสียก็เปลี่ยน ไอ ซี ดูครับ ผมเปลี่ยนแล้วครับ ผมบอกแล้ว อันนี้คือช่วยอาจจะบางคนก็หมดจาก ไอ ซี แล้วคงจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ก็ลองดูครับ ผมก็ไม่ได้ว่าถ้ามันคือแนวทางผมทำได้อย่างนี้ผมก็จะจะลงครับ ดูครับนี่เปิดครับ ติดนะครับ backlight เนี่ยปกติปุ๊บติดปุ๊บแล้วดับนะครับ ดับมันก็นับหนึ่งถึงห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ดับนะครับ ห้าวิ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้มันขาสั้นลงครับ จะได้ไม่โดนตัวอื่นครับเวลาประกอบ โอเคครับผม ผมก็จะทำประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวปลั๊กไฟเสียบปลั๊กก่อนครับ ลืมเสียบปลั๊กครับ คิดว่าถอดปลั๊กหัวแรงไปถอดปลั๊กเครื่องออก เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ ติดละ นี่ครับคำสั่งมาครับ เครื่องมันเสียคือ ปิด standby ก็ขึ้นหมดครับ ขึ้น standby เวลาเปิดหลอดติดแป๊บเดียว แล้วก็ดับ เนี่ย แล้วก็ดับไป แต่นี่ยังติดอยู่นะครับ โอเคครับผม ก็คิดว่าน่าจะผ่านแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวลองทิ้งไปกันครับ โอเคครับ
คนครับคุณผู้ชม
นี่ครับ ก็ลองมานานแล้วก็ผ่านนะครับ
วัยรุ่นอายุ สิบเก้า ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงน้องอายุสิบเจ็ดเป็นอยู่มห้า
ก็ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครจะทำตามไม่ทำตาม
จนน้องเนี่ยเจ็บสาหัสล่าสุดคนก่อเหตุตัดสินใจขอมอบตัวย้อนกลับไปดูคลิปวินาทีตอนเกิดเหตุกันก่อนครับ
ก็ไม่ว่านะครับบางคนทำไม่ได้ก็ซื้อบอร์ดใหม่แค่นั้นครับแต่ผมลอง มันทำได้ก็ลงคลิปไปนะครับ ก็ลองนะครับไม่ว่านะครับ เรื่องแบบนี้ ไม่ได้ก็ซื้อบอร์ดใหม่เปลี่ยนสีไม่หายก็ซื้อบอร์ดใหม่ แต่ผมทำได้งี้ผมก็ลงครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม